สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับการออมสำหรับปี 2567 นะครับสำหรับปีที่แล้วเนี่ยปี 2566 เนี่ยใครที่อยากออมระยะสั้นนะมันจะมีหลายแผนเลยนะครับที่เป็นการออมที่ถือว่าเป็นแผนที่โอเคมากๆเลยนะแต่พอเริ่มปีใหม่มาเนี่ยตอนเนี้ยมันมีแผนหนึ่งครับที่เป็นออมระยะสั้นน่ะที่ยังเหลืออยู่นะครับคือแผน 2/1 ก็คือสัญญา 2 ปีออม 1 ครั้งและแผน 3/1 ออม 3 ปีนะครับ แล้วก็ส่งเบี้ยแค่ครั้งหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้มีที่น่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับว่าคืออะไรนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีของ ทีไลฟ์ ครับผม ทีไลฟ์ นี่คือกลุ่มธนชาตนะครับ ก็คือตัวนี้ที่เป็นตัว 3/1 นะ ตอนนี้ แผนนี้น่าสนใจครับที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าแผนนี้เนี่ย มันมีจุดเด่นตรงที่เขาให้ผลตอบแทนทุกๆ 6 เดือนเลยนะครับ ออมเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นแล้วรับผลตอบแทนทุกๆ 6 เดือน ซึ่งผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากนะครับอันเนี้ยจำนวนเงินออมประกันภัยขั้นต่ำนะครับ 100,000 บาทนะครับคือเบี้ยขั้นต่ำ 100,000 นะ อายุรับประกันตั้งแต่ 1 เดือน 1 วันถึง 68 ปีก็ทำได้นะครับ อันนี้ ทำสบายๆเลยครับ แล้วก็สมัครง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยนะทำได้สูงสุดต่อรายนะครับ 5 ล้านนะครับ นี่นะครับ ส่วนก็จะมีสำหรับคนที่อายุ 66-68 ปีนะ ก็จะมีการตอบคำถามสุขภาพอย่างสั้นด้วยนะครับ แล้วใครที่ทำ เนี่ย 1 ล้านถึง 5 ล้านนะเนี่ยในช่วงนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่า 66-68 ปีอ่ะ ก็คือถ้า 1 ล้านอ่ะ คือไม่เกิน 1 ล้านอ่ะ ไม่ต้องตรวจนะ เนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วไม่มั่นใจก็สามารถทำได้นะ โอ้ในนี้ดีเลย และอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือแผนนี้เนี่ยครับให้ผลตอบแทนทุกๆ 6 เดือนครับผม เนี่ยแล้วให้ทุก 0.6% ทุกๆ 6 เดือนนะเนี่ย 1 2 3 4 5 แล้วก็ครั้งที่ 6 รับเงินคืน 100% พร้อมผลตอบแทนงวดสุดท้าย 0.6 เหมือนกันเป็น 100.6 นะครับ รวมผลประโยชน์ทั้งหมดเมื่อทำครบสัญญานะครับ 103.6% นะครับ โอเค มาดูนี่กัน นี่ตารางนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ใครอยากที่ทำทุนประกัน 1 ล้านบาทนะครับ ในงวดแรกนะ ไม่ต้องจ่าย 1 ล้านนะครับ เราจะได้เงินคืนทันทีครับ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายเต็ม 1 ล้าน เราจ่ายเพียงแค่ 963,000 นะครับ จ่ายเท่านี้เหมือนกับว่าเราได้ผลตอบแทนตั้งแต่งวดแรกแล้วนะครับ แล้วพอครบ 6 เดือนปุ๊บก็ได้ 6,000 1 ปีก็ได้ 6,000 ปี 6 เดือนก็ได้ 6,000 อย่างเงี้ย มันจะได้มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงสิ้นสุดสัญญาในปีที่ 3 นะครับ ก็คือรับ 1 ล้านบาทนะ รับที่ 1 ล้านบาท เพราะเราทำที่ทุน 1 ล้านบาทนะ แล้วก็ผลตอบแทนอีก 6,000 นะครับ ที่สำคัญนะครับ มีความคุ้มครองชีวิตนะครับ 110% นะครับ ก็คือหากเราทำที่ทุนชีวิต 1 ล้านก็จะได้ความคุ้มครองชีวิต 1,100,000 บาทนะครับและนี่ก็คือจำนวนเงินเวนคืนกรมธรรม์นะครับ ในกรณีที่ว่าเราอาจจะมีเหตุขัดข้องที่เราอยากจะได้เงินคืนก่อนที่จะจบสัญญาเราก็สามารถเวนคืนได้นะครับอันนี้นะครับ นี้มาดูนี้กัน มาดูกันนะ ถ้าสมมุติเราทำ1 ล้านบาทเนี่ย ผลประโยชน์ที่เราจะได้ครับ 1,036,000 นะครับหักเบี้ยที่เราจ่ายต่อสัญญาคือครั้งเดียว 963,000 รวมผลประโยชน์ทั้งหมดนะ 3 ปีนะ 73,000 บาท ไม่น้อยเลยนะครับ 73,000 บาทนะ เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะวางแผนออมนะครับ ออมระยะสั้นๆเพียงแค่3 ปีก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ซึ่งหากใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ โดยผมเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการวางแผนการออมระยะสั้นแบบนี้นะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาปี 2566 เนี่ยก็มีคนมาวางแผนกับผมหลายท่านเลยนะครับ ก็มาวางแผนมา1 ล้าน 3 ล้านอะไรพวกเนี้ยก็มีเรื่อยๆ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้เป็นประกันชีวิตนะครับ ประกันชีวิตที่มีผลตอบแทนที่แน่นอนตามสัญญาที่ระบุนะครับ มีความมั่นคงด้วย หากท่านเคยได้ยินคำว่าธนชาตนะครับ นี่แหละกลุ่มทุนธนชาตครับว่าเขามี part ในส่วนของประกันชีวิตก็คือบริษัททีไลฟ์ประกันชีวิตนั่นเองครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยครับที่โทร 086-689-6894 หรือ add ไลน์มาที่ LINE @itsara724 หรือจะ add ไลน์มาที่เบอร์โทร 086-689-6894 ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบ add ไลน์รีบโทรมาหาผมทันทีครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า หากท่านมีเงินเย็นๆที่อยู่ในแบงก์เนี่ยไม่รู้จะทำอะไร ท่านเอามาไว้ที่นี่ดีกว่านะ ผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับท่านแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะวางแผนติดต่อมาหาผมด่วนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ